เบิ่งดอกไม้นานาพันธุ์ค่ะ สีสันสวยงาม สวัสดีค่ะ นะคะ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งดอกไม้สวยๆ นี่ค่ะ สีสันสวยงามเลย ดอกไม้สวยงามสดใสสดชื่น แต่ว่าตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วนะคะ อันนี้อยู่วัดปากแซงนะคะ ดอกไม้ แต่ก่อนหน้านี้เพิ่นจัดงานเนาะ มื้อวานเป็นมื้อสุดท้าย ดอกไม้ก็สิเฉาแหน่ มันแดด แต่ว่าก็ยังคงสวยงาม มีผีเสื้อนำ ไปแล้วผีเสื้อ ผีเสื้อตัวน้อย นี่นะคะ ก็แม่นดอกหยังแหน่ดอก แต่ว่างาม ตัวนี้เป็นดอกขอนไก่ สีสันสวยงามมากเลย แต่ว่าแดดนะคะ สีแดง สีม่วง สีขาวเหลือง งามค่ะพี่น้อง นานาพันธุ์อีหลี สวยสดใส นี่ค่ะ มีดอกดาวเรืองนำเด้ โอ้นะคะ ทอดยาว นี่ดาวเรืองสวยงามค่ะ นี่ค่ะ ดอกไม้ดาวเรืองสวยๆ เอาดอกไม้มาฝาก